ข้อ สิบสาม ให้ an เป็นลำดับเรขาคณิตที่มีอัตราส่วนร่วมเท่ากับ r และ r มากกว่า หนึ่ง ถ้าลิมิต n เข้าใกล้ตี้ an ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ r กำลัง n เท่ากับลบสาม และลิมิตของ n เข้าใกล้ตี้ a หนึ่งบวก a สองบวกไปเรื่อยๆ จนถึงบวก an หารด้วย r กำลัง n เท่ากับ สี่ ค่าของ a สามลบ a สองเท่ากับเท่าใด อันแรกนะครับ แล้วก็มาพิจารณาตัวของสมการนี้ก่อน แล้วก็หารด้วย r ยกกำลัง n ทั้งเศษแล้วก็ส่วนนะครับ แล้วก็จะได้ว่าจะมีค่าเท่ากับ an หารด้วย r กำลัง n ทั้งหมดหารด้วย หนึ่ง ส่วน r กำลัง n ลบด้วย หนึ่ง เท่ากับลบสามครับ ต่อมานะครับ เนื่องจากว่าตัวของ หนึ่ง ส่วน r กำลัง n นะครับ มีค่าเข้าใกล้ศูนย์นะครับ ก็ตัดทิ้งก็เลยเหลือเป็นลบหนึ่ง แล้วก็ลบหนึ่งหารกระจายขึ้นมาก็จะเหลือเป็นลบ an ส่วนด้วย r กำลัง n เท่ากับลบสาม ต่อมานะครับตัวของอันนี้นะครับ an ก็จะมีค่าเท่ากับ a หนึ่งคูณกับ r กำลัง n ลบหนึ่ง ก็แล้วก็ตัวของ r กำลัง n นะครับ ก็ตัดกันไปก็จะเหลือเป็น a หนึ่งหารด้วย r เท่ากับสามนะครับ ดังนั้นตัวนี้นะครับ a หนึ่งจึงเท่ากับ สามอาร์ เป็นสมการที่หนึ่ง ต่อมานะครับลิมิตของ n เข้าใกล้ที่ a หนึ่งบวก a สองบวกไปเรื่อยๆ จนถึง a n นะครับ แล้วก็หารด้วย r กำลัง n เท่ากับสี่ อันนี้นะครับก็จากสูตรของผลบวกของอนุผลบวกของลำดับเรขาคณิตอนันต์นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ a หนึ่งคูณ r กำลัง n ลบหนึ่งส่วนด้วย r ลบหนึ่งทั้งหมดหารด้วย r กำลัง n นะครับ เท่ากับสี่ ต่อมานะครับ แล้วก็ตบ r กำลัง n ที่หารอยู่นะครับ ก็ขึ้นไปคูณตรงนี้ครับ ก็จะได้ออกมาเป็นดังนี้ แล้วก็หารคูณหารกระจาย r กำลัง n เข้าไปในวงเล็บนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นดังนี้ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ ตัวของ r กำลังหนึ่งส่วน r กำลัง n นะครับ ตัวนี้ก็จะมีค่าเข้าใกล้ศูนย์ก็ตัดทิ้งไปได้ครับ ก็จะเหลือเป็น a หนึ่งส่วนด้วย r ลบหนึ่งเท่ากับสี่ a หนึ่งเท่ากับ สี่อาร์ ลบสี่เป็นสมการที่สองครับ ต่อมานะครับ จับสมการที่หนึ่งเท่ากับสมการที่สองได้ออกมาเป็น r เท่ากับสี่ แทนค่า r ลงในสมการที่หนึ่งก็จะได้ว่า a หนึ่งเท่ากับสิบสอง โจทย์ถามว่า a สามลบ a สองเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็แทนค่า a สามเท่ากับ a หนึ่ง r กำลังสองแล้วก็ a สองเท่ากับ a หนึ่ง r นะครับ ดึงตัวร่วมออกมาเพื่อให้คิดเลขง่ายขึ้น คิดเลขออกมาแล้วก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ